ເອົາ ເຮັດຫຍັງແງນແທ່ນຢູ່?
ຄັນກົ້ນ.
ໂອ້ຍ <laughs> ຄັນກົ້ນວ່າ. ໂອ້ ເປີດພາບມາວ່າຄັນກົ້ນໂລດນີ້ ເປັນຫຍັງຄົບກົ້ນນະ ບໍ່? ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີເດີປ້າລຸງ. ໄປຊິເວົ້າແນວນັ້ນລູກ ສະບາຍດີປ້າລຸງແດ່ລູກ.
ຄັນ.
ຄັນຫຍັງຄົບນະ? ມຸດຈ້ະ ບໍ່ລູກ. ວັນນີ້ເອື້ອຍບິວບໍ່ໄດ້ໄປໂຮງຮຽນ ເປັນໄຂ້ ໄປຮອດໂຮງຮຽນແລ້ວກໍກັບມາ ແມ່ນບໍ່? ໄປຮອດໂຮງຮຽນແລ້ວກັບມາບໍ່? ແມ່ນບໍ່ບິວ? ມຸດໄດ້ຄົບນະ.
ຄັນເດ້.
ເອົາ ຈົກກົ້ນໃຫ້ເບິ່ງປ້າລຸງ <laughs> ກ້ວຍ ຢ່າເຮັດ. ນີ້ ນີ້ ແມ່ນີ້ ນີ້ກ້ອງແມ່ຈີ້ໃສ່ຢູ່ນີ້. ສະບາຍດີແດ່ ສະບາຍດີປ້າລຸງແດ່. ໄວ້ ໃຫ້ເຈນີ້ສະບາຍດີເດ້ນີ້. ໂອ້ ສົ່ງກະກົ້ນ ສົ່ງກະກົ້ນ ວ່າຊິເປີດກົ້ນ. ໄປແລ້ວ ບອກສະບາຍດີ ບໍ່ສະບາຍດີ ມາໄວ. ສະບາຍດີເຈນີ້ ເຈນີ້ສະບາຍດີລູກ ສະບາຍດີ ທຸຈ້າ. ແໝ ອາບ ໂອ້ຍ ກະໂດດ ກະໂດດນີ້ ອຸ້ຍ ອາບນ້ຳໄປ ອາບນ້ຳກັບແມ່ອ້ວນໄປ ໄປ ໄປ ແມ່ອ້ວນຄົນສວຍ ອາບນ້ຳໃຫ້ລູກໜ່ອຍ ແມ່ອ້ວນຄົນສວຍຄ່ະ. ຍັງຄ່ະ ຍັງໃສ່ຊຸດເກົ່າໆຢູ່. ທຸຈ້າລູກ ທຸຈ້າ ຕົບມື ຕົບມື ຍຸງຄົບຫົວໄປ ຕົບມືລູກ. ຝົນຕົກບໍ່? ສຽງລົດປະຕູເນາະ. ຕຸຈ້າ ອຸ້ຍ ຈຸ້ຍ ຈຸ້ຍ ອຸ້ຍ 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 ອຸ້ຍ. ເຈນີ້ຢູ່ເຮືອນບໍ່? ເຈນີ້ຢູ່ເຮືອນບໍ່ລູກບໍ່? ເຈນີ້ບໍ່ໄດ້ໄປໂຮງຮຽນບໍ່? ຫືມ ຄືໄປໂຮງຮຽນແທນເອື້ອຍບິວມື້ນີ້ນະ. ຈ່າຍຄ່າເທີມເພິ່ນເດີ ລ້ານເອັດເດີ. ອູ້ ບໍ່ເຮັດ ຢ່າເຮັດ.
ເຈນ
ອາບນ້ຳກັບແມ່ອ້ວນໄປ ແມ່ອ້ວນຈະອາບນ້ຳໃຫ້ເດີ ຢ່າອັດລູກ ໄປ. ນອນຫາກະຕື່ນນີ້ກະ ນອນເຫິງໄດ້ມື້ນີ້.
ຕື່ນມາເຂົາກໍບອກລູກ
ອູ້ ອູ້
ວິດຕໍ່ຕິ
ອູ້ ອູ້ <laughs> ຫຸນ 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 ຄົນນ້ອຍໆ ລູກຂະມັນແທ້ຕິ. ເຮົາບໍ່ໄດ້ຮັກກັນ ຈະເອ ແມະ ເອີຍ ນີ້ມັນນີ້ ເອົາ ເຮົາແມ່ກັນ ເຮົາແມ່ ແມ່ ເອີ ເອົາຕົບມືກັນ ໃຫ້ຕົບມື ຕົບມືລູກ ຕົບມື ແປະ ແປະ ເອົາຕົບມື ແປະ ແປະ ເອົາຕົບມື ແປະ ແປະ ເອົາຕົບມື ຕົບມື ແປະ ແປະ ສະບາຍດີ ຫຸນ ຫຸນ.
เจนเอ้ย อาแม่ เอ้ย จ้ะ หัวน้อย กินหัวน้อยๆ ก็เป็นสบาย
เบิ่งอีวิวเฮ็ดหยังน่ะ
เอ้ยวิวเฮ็ดหยัง เอ้ยวิวเป็นไข้ บ่ได้ไปโรงเรียน ช่วงนี้อากาศมันร้อน อากาศมันเปลี่ยน เด็กน้อยเป็นไข้บ่สบาย กับเด็กน้อยขโมย
ประตู
นะ รู้ตัวเด็กน้อยเจ้าเคยนะ ขโมยเด็กน้อยเยอะเลย
เอาไหมคนเนี้ย เอาไหมเนี่ย
เอาบ่นี่ แม่ แม่ เอาแม่กัน เอาแม่กัน แม่
ว้าย เสียง
แม่ เอาแม่กันนะ แม่ อุ้ย แม่
บอกเอ้ย
อ่ะแม่
อู้
กินแม่นบ่ ตื่นมากินแม่นบ่
กินทำไม ไผบ่ให้กินน่ะ ฮะ
ไม่อ้วนบ่
ไผบ่ให้กินแม่มน่ะฮะ
นี่ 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 เราไม่แกะให้เลย เอาแม่
แม่ แม่อ่ะ
ใจปากเลย ใจปากเลย ใจปากลูก ใจปาก เออ แม่ แม่ เอาแม่ แม่ แม่ อีหนัง จับใส่ อยากดิ โดนลูก นั่นนั่น
แม่ แม่ แม่
นั่นนั่นนั่น ปึ้ม ดีหน่อย กินนมกัน เสียงคนมา อย่า อย่า
ยังนี่ ยัง
ยัง จะมาจิกได้แล้วนี่
เบิ่งวิวก่อนนะ
เมียต้นงามแท้
รีวิวเฮ็ดต้นงามนี่ ใช้วิวเฮ็ดฮักนะ วิวเฮ็ด
สั่นกูนะ
เออ วิวคือเฮ็ดฮัก หึ
เฮาบ่ได้เห็นฮัก มันฮักเองมัน เจ้าบ่จักหยัง
มันนั่นติเฮ้ย มันฮักเองมันติ
อุ้ย
บ่ฮู้ว่า
บ่ได้เห็นฮักก็ได้
มันฮักเองมันติลูก
อันนี้หนีบก่อน หนีบก่อน อันนี้หนีบก่อน แล้วจะหนีบหลัง
หนีบกันเด้อ แล้วก็ต่อลงมาบ่
เออ ต่อ
แล้วเก่งบ่
เออ เก่ง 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 งามแท้ อู้ ไผได้เฮ็ดงามแท้
เอาลงนี่แน่
ได้เฮ็ดตามภาษีเลย
สีชมพู
ผ้าเหลืองผ้าดำ
ซื้อแต่ต้นเป่ามันเท่าใดตู้เป็น
20,000
เมื่อพลังจะพ้นตก
ผ้าดัง
สบายดี
ผ้าดัง
สบายดีปะลุง
สบายดีเด้อ เชนต้นเมื่อทำบุญนำลุงก่อน
ยังบ่ได้แขนยังเฮากะ
อันมื้ออื่นยันได้เมือพุ่นค่ำแล้วกะบ่ได้เฮ็ด
ไอ้แตกลงได้ เดี๋ยวมันก็หัก
มีความตูเต็งว่าสิถอนขึ้น มันถอนบ่ได้
ให้แดด
เดี๋ยวมันก็หัก
ว่าสิถอนแดกๆ ดู มันคือสูงเนาะสองอัน
เอ้า มันถืกอันตัวต่ำพี้ได้ปะ มันบ่ได้ถืกกันแน่ ถืกตัวลุ่มพี้ได้ มันถืกตัวลุ่มพี้ได้ ตัวยาวน่ะ ถอนไหม ถอน
ถอนแล้วจะเอากูจะเอา
ติ ให้ตู้ถอนเอานิ้วนี่ขึ้นเทิง
นี่
ตัวนั้นลงมาลุ่ม เออ
แต่ก็ตัวลุ่มนี่ขึ้นเทิงบัดนี้
แม่เฮ็ดบ่เป็นบ่
บ่เป็นแล้ว
เข้าไปเฮ็ดเป็นบัดนี้
มีแต่บิวผู้เดียวเฮ็ดเป็น
เงินยังเฮ็ดบ่เป็นเนาะ
เฮ็ดกระแตกหาเงิน เฮ็ดแล้ว
หาเงินยังบ่เป็นหยังเลย
แล้วเลยติ
คันดา คัน
คันใส่อีก
คันดาก
คันดาก
โอ้ย
ไปล้างบ่ลูก ไปล้างบ่ มันคันล้างบ่ลูก
แซ่บ
แซ่บ ล้าง ล้างน้ำให้มัน มันก็บ่คันแหละ
เจ้าสิหนีแม่นลูก
นี่มันถืกมือเจ้าของไงฮะ
เลือดออกเลยลูกอะ
เจ็บได้นี่นะ เจ็บได้อันนี้ก็ได้
อยู่มีเหียเด้อ
ตัวนี้ก็ต่ออีกบ่ ต่อที่
พอชอบยังไม่เหียนะ
ต่อแต่ตัวเทิงเป็นหยัง มันจังพอดี
ต่อตัวเทิงเนาะ
ตัวลุ่มบ่ต่อก็ยะ มันจังแบบว่าบ่ลามหลายนะ
เนาะ
เฮ็ดบุญนำพ่อตู้แก้ว
สิต่อ
ต่อคือกันแน่นี่วะ ต่อได้ละสองใบ
เจ้าสิเฮ็ดหยังลูก เจ้าสิเฮ็ดแนวใด
นี่
บ่อยากมันถืกมือบ่
ไปล้างดากไป
ตอนบ่ มันบ่ยาวลงบ่ตุ
ยาวยาว
เอามา
ฮะ
เรื่องดาก
ดากมันอยู่บ่อนใดลูก มันอยู่บ่อนใดดากน่ะ
ไปล้างดากก็ได้เสียเด้อนี่เด้อ
เออ
เดี๋ยวนี้ก็จะไปล้างดากเลยนะ
เจน ล้างไว้โตแล้วเนี่ย
มีเขาก็ว่าบ่หัวนั่นมีตั้งคันน่ะดิ
มีเห่าอะไรเบิ่งนี่ มันขาวนี่
ให้มีอ้วนเบิ่งให้ดูฮะ
คันนี่ดอก
อ้วนสำรวจเบิ่งลูกดู
อ้วนหยิบนั่นมาให้ดู
หยิบหยัง
สีชมพูเด้อ
อย่าหนีบลูก มันสิเสียนะ
เออ เจ้าได้ไปผ่าตัดออกแล้ว มันเข้าเล็บมือ อันมันเข้ามือหันหนีบมือไว้ฮะ
มันหนีบนี่ เจ้าเห็นบ่ลูก มันนี่ นี่ นี่ หาเงินหนีบนี่ลูก มันแบบนี้
เออ มันปักมือเลยลูก
มือน้อยๆ นี่มันชอดปุด หนีบบ่ถืก มันหนีบชิบ เอ้ย แล้วเจ้า เอามาลูกมา เอา
ไปตะผ่าเอาเลย ผ่าตัดเลย เห็นบ่น่ะ ในโทรศัพท์นะ
จะเฮ็ดไปได้บัดนี้ แค่เงินนี่เนาะ
ใบยังบิวให้ป้าลุงแน่ ป้าลุงจักบ่นี่ ใบยังนะ ถ้าจะไปโรงเรียนนะ ใบยังนะ
จะสิหนีบแบบใดบัด
หืม
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
อ้าว ในผ้าหลังหึ่งนะบัดนี้ โอ้
ปีนพี่ลูก ปีนผ้าแม่จ้ะ
วาย
อากาศร้อนต้องเปิดไหล่นิดนึง ไม่ใช่เปิดไหล่แล้ว เปิดแหวกหลังเลย
หืม
ใช่ไหมทีนี้
วาย อะลูกไผอันนี้นะ
ฝนก็สิตกบาดนี้ป้าลุงเอ้ย
เปิดหลังอะลีอันนี้ เอาเว้ย อีหล่าอาบน้ำมาแล้วลูกบ่ อะลูกไผเด้อันนี้
เอ้ย
อะตบมือทำไม เอ้า ให้อะ
ตบมือ
โอ้ โอ้ ให้ไม่ไหวบ่ เย็นบ่ลูกบ่ มีแฮงบ่ หือ อีหล่ามีแฮงบ่ลูกบ่ ไอ้อ้วนก็ฮ้อนคือกัน อ้วนก็ฮ้อนคือกัน
เออ บ่ฮ้อนดอก ฝนสิตกเลย
ฝนจะตก
7 เดือนจึงจะได้
ฟ้ายังส่งข่าว อันนี้แหละเพิ่นว่า บ่ลูก ฝนจะตกฟ้าก็ยังดังก่อนเนาะ อ้าว อ้าว
แบะ
หายจัง
แบะ อ่ะ แบะ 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 โอ้
เอ้า เอ้า เอ้า
เร็วๆ ไปเลย ตั้งใจบ่ได้บ่กินจิตึม
เจน เจน แล้ว
บ่ บ่เฮ็ด ขี้ได้ เปื้อน บ่เฮ็ด บ่เฮ็ด อ่ะ สุจาเลย สุจาเลย
แล้ว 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 แล้ว
ตบมือค่ะ ตบมือ แปะ แปะ
ฮ่า ฮ่า ฮ่า
ไปนะ ไปพิงก่อน
ฮัลโหล บอกเลยได้ ยังบ่ได้ออกมาบ่นะ เดี๋ยว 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 ใส่โทรมา อยู่เฮือน เฮือนไป เบิ่งแน่ คนชึงลึงได้อันนี้ ฮะ
บิวเมื่อบ่
บิวบ่ได้ไป บิวเป็นไข้
เออ เอาเช้านี้ติดมากเลยค่ะ
มาไปนำกันได้ละ บัดนี้ละไปฮอดนางบิวเป็นไข้แล้วเอากลับมา
เออ
ป้าพิงขี้ตั๋วเป็นน่ะดิ เนาะเจเนาะ มาเด้อ แฉเฉียดก้นเพิ่นเนาะ พิงอันเนาะเจเนาะ เออ หั่นนะ ว้า หั่นนะ ป้าพิงขี้ตั๋วเป็นแน่เนาะ แฉใส่ก้นโลดพิงกะเนาะ โอเค
จับมือ
ผมหงอกเฮ้ย ผมหงอกนะเฮ้ย น่ะ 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 สั้นๆ นี่นะ สั้นๆ นะ
ดึงดึง
ใช่ โอ้ นางวิวไปห้องน้ำเนาะ
ดึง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  ดึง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  มื้ออื่นก็ห่อข้าวต้มแล้ว เฮ็ดบุญนำประตูแหวนแล้ว ป้าลุงเอ้ย โอ้ ปิดฮ้านเลย สองมื้อเลย เฮ้ย ฮะ
ปู่ติเจ้าเนาะ เอาบอกเอฟซีได้
บอกเอฟซีอยู่ ชื่อลูกเราเนาะ ไม่สิบอกผู้ตายแล้ว ไม่สิบอกชื่อลูกเรา
เอา ชื่อแล้วชื่อหยังคะ
แก้ว
เอ้า ก็คือเฮาเว้าตู้แก้วกิน
ปู่แก้ว เธอได้ยินอะไร เธอได้ยินว่าอะไร
บ่
เฮ้ย
แก้ว
ดึงดึงดึง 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 ว้า ปิดฮ้านสองมื้อสิดอก
คนเฮาชินน่ะ ฮ้องคือเก่าแหละ ถ้าชิน เห็นบ่ผู้เฒ่าพงน่ะ ยังฮ้องผู้เฒ่าพงอยู่
เฒ่าพงตายแล้ว
แต่จริงแล้วก่อเฮือนเราคู่มื้อ
ในนามเด้
พ่อเราคนตาย
ดึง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  อันนี้ลูกชายกกแล้วก็ชื่อแหวน
พ่อตันว่ะ
พ่อบักแหวน แม่บักแหวน สองห้องนะ
มันก็ฮ้องย่า
ชื่อจริงแล้วก็ย่าพร ปู่แก้ว
เตียงเป็นน้องเนาะ ป้าเนาะ เธอเนาะ ลุงเนาะ พ่อตันนะ ลุงแล้วมันเป็นอ้าย กันเพิ่นฮ้องปู่กัน
แต่ในห้องในน้ำตะกี้กะ เอาเจ้า เอาเว้น
สองทางเลยติ
สองทางเลย
แบบเดียวกับฉันนั้น ฮ้องอันทางเขาผู้เฒ่าแพงหั้นนะ ถ้าฮ้องทางพ่อทิดกะปู่ ผัดฮ้องทางชูกันผัดพ่อเฒ่า
ห่วย เบ้อ
คือกันกับข่อยกับพี่นางมีนะ
ตบมือทำไม ตบมือ ชมเชยทำไม เออ
ชมเชยอย่างชมเชยนั่งอยู่นอนอยู่นี่
เอ้ย
ว่าชมเชยนั่งอยู่นอนอยู่บ่ลูก ตื่นมาก็ชมเชยบ่ ไปมา
ไม่ได้ทำอะไรค่ะ เออ ชมเชยเจ้าของค่ะ สนุกสบาย อันบ่เจนี่ เจนี่สนุกสบายบ่ลูก
บ่เจนี่
เจนี่กินได้กันเนาะ
แม่อ้วนได้ยินว่าอันหยังวะ รวยแล้วอันหยังบ่เอาบ้านเอาเมืองบ่ คือเจ้านี่บ่
เอาช่างว่า
เอาแบบใดน่ะ บ่เข้าใจ
ข่อยก็ง คือกัน เอาแบบใด
ลืมหัวลืมตีนนี่บ่
งัวลืมตีน แบบใดงัวลืมตีนเฮ้ย
เอาตัวเพิ่นเผาแล้วนี่ คนเอาไปนี่ <laughs> แบ่งกันไปใส่สมผักอันนี้ <laughs> ลืมเลยเนาะลูกเนาะ
ต่างคนต่างอยู่ค่ะ อยู่ส่วนไผส่วนมัน อย่ามาแขวะ อย่ามาแงะ
มันก็แบบซี่อยู่แล้วเนาะลูกเนาะ
จ๊ะ
ฮะ แงะนะ แงะแคะนะ แบบอะไรมันเป็นฟองน้อยๆ ก็แคะให้มันใหญ่อะนะ
เออ
คนเฮาก็แล้วแต่
อยู่ส่วนไผก็อยู่ไป ข้อยอยู่ลาวก็อยู่ข้อย เรื่องของข้อย ข้อยสิหากินแบบใดก็เรื่องของข้อย เจ้าบ่ได้หาให้ข้อยกินทุกมื้อเด้อเฮ้ย
เนาะ สิทุกข์สิยากข้อยก็เป็นคือเก่าได้ล่ะ เฮ้ย
ข้อยบ่ได้หาเงินนำเจ้ามาให้ข้อยซื้อกินเด้อ
เจ้าเพิ่นเป็นอีหยังกับข้อยติ
เจ้าเป็นช่าง คนบ้านเดียวกัน ตาขาวคือกันกันล่ะ จะมาแคะมาแงะอีกหยัง
ไผดีก็ดีไปตัวเนาะ
เจ้าดีเจ้าก็ข้อยก็ชมชอย ตบมือทำไมลูก
<laughs> เจ้าดีก็ดีไป บ่ได้เว้าไผ บ่ได้ว่าไผติ
เออ
แต่ทางที่ดี
เนาะทีนี้
ว่าอัน บ่เอาบ้านเอาเมือง ข่อยงึดตัวนี้แล้วข่อย มันเป็นได้นะ อยู่ซุมื้อนี่ก็คือ
แต่เราเอาบ้านมาเมืองเบิด
คืออยู่คือเก่าอยู่นะ
บ่ได้แบ่งให้ข่อยเด้ เพิ่นเรา
บ่เอาแบบใดนะ อันเขาเพิ่นเฮ็ดทางก็คือว่าเก็บเงินเบิดบ้านเบิดเมือง เนาะลูก ก็คือเก็บคือกัน คนตายก็เก็บคือกัน ประกันภัยก็ไร <laughs> บ่เอาแบบใด
บ่ เราเอาผู้เดียวเรา
ใส่ชื่อไปแจกเบิดบ้านน่ะบ่ แต่เก่าก็คือบ่ได้มีไผเฮ็ดซั่นนะ หรือว่าเราเฮ็ดไปซั่นบ่
จักแล้ว
นอกจากว่าเป็นเอื้อยน้องตัวเอง หมู่คู่ เออ กินนำกัน แม่นไปซะเนาะ ลูกเนาะ เว้าอีหยังก็ให้มันถืกแหละกว่า
ทำอะไรสิไปแจกเบิดบ้านเบิดเมืองก็บ่แม่นเด้อเฮ้ย ได้ชาวบ้านเมืองยังบ่ได้เอามาให้เฮากินเด้อ
ก็
แม่นพี่แม่นน้อง
เรื่อง เออ ถ้าว่าเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลบ่ บ่ได้เอาบ้านเอาเมือง เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลก็บ่ได้เฮ็ดนำหมู่ดอก เออ แม่นน่ะนะ อันนี้บุญหมู่เฮ็ดได้ เฮ็ด ปีกายนี่ยังแต่จ้างหมอลำเรื่องผู้มาให้เบิ่ง บ่เอาบ้านเอาเมืองจั่งใด ไผเป็นคนจ้าง ก็ไปเบิ่งติล่ะ มีจักคน ผู้เอาบ้านเอาเมืองบ่จ้างนั่น ไผจ้างให้เบิ่งนั่น เนาะเจนเนาะ ตัวเองบ่เฮ็ดก็อยากเว้า อันนี้
อาจารย์ถึกไหม อาจารย์ถึกไหม
ยังลูก
ถืกมาก เก่งมาก สบายดีปะลูกนี่ลูก
สบายดี
โอ้ย
บิวเป็นยังลูกมื้อนี้ เป็นไข้บ่
บิวนะ เอ้ยดีเป็น เอ้ยดีบ่
บิวเป็นไข้บ่ ไผน่ะลูก
แม่นบ่เอ้ยดี
ไปแล้วไดนี่ แม่อ้วนสิไปแล้วเหรอนี่
โอเคค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ปิดคลิปไปก่อนเด้อเนาะ หาเก็บเสื้อผ้าก่อน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คือเก่าเนาะ
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านี่แหละ ถ่ายคลิปไปวันๆ นี่แหละ ข่อยบ่ได้เปิดรับบริจาคเด้อ ข่อยก็ได้
<laughs>
หากินไปแบบนี้ หากินไปแบบนี้
ผู้ใดมักกะเบิ่ง ผู้ใดบ่มักกะเลื่อนผ่านเด้อเนาะ
จ้า ทูจ้าลูก ทูจ้า สบายดี
สบายดีป้าลุง
สบายดี
บ่ได้ร่ำบ่ได้รวยเด้อ นี่นะ ขายของกำไรมื้อละ 1,000 2,000 กีบ <laughs> อะทือนะลูกเนาะ หาจนสิตาย ว่าสิให้ไปซื้อให้ไผกินเนาะ แต่เจ้าของกินก็ยังยากเด้บ่ลูกบ่
เอามือ
เอ้ย อันนี้ เอ้ย ไปแล้วป้าลุงเอ้ย สบายดีและสวัสดีเด้อ
บาย